วันนี้เราจะมาเล่นเกม Neo Tennis กันนะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้มีผมคนเดียวนะครับ อาเกน เอ้ย ป้าป๋ากับอะตอมไม่มี โอเค ผมจะมาเล่นเกม Neo Tennis ผมก็เล่นมานานแล้ว แต่ผมขอเล่นก่อน นี่ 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 เล่นเกม Neo Tennis ผมจะตีเงินให้ง่ายเลยนี่ ยังไม่โหลด นี่ นี่ ตี นี่เนี่ย เฮ้ย ผมมีหนึ่งว่ะ มันรุมผม มันรุมผม เย้ ผมได้ประตู เฮ้ ผมได้ประตูแล้ว เอ้ย ผมได้คะแนนแล้ว ผมได้แต้มแล้ว เย้ ผมได้แต้มอีกแล้ว ตุงตุง ตุงตุง ตุงตุงตุง เร็วๆ สิ เพื่อน เร็วๆ เร็วๆ สิ เร็วสิ ทำไมอะ ทำไมอยู่ค้างเลย ทำไมค้าง อ้าว ใช่เพื่อน เอาดีๆ หน่อยสิเพื่อน อ้าว อยู่ดีๆ ก็ได้ประตูเฉย อะไรวะ นี่เนี่ย ตีแป้งเลง แป้ง อ้าว เฮ้ย นี่เนี่ย แป้ง แป้ง อ้าว ได้คะแนน เอ้ย ไม่ได้ แป้ง แป้ง นี่ ฮิฮ่า แป้งเลง แป้งเลง อ้าว ไปนู่นแล้ว เย้ ชนะ ถึง เอ้ย ชนะแค่หนึ่งแล้ว นี่ฮิฮิ นี่ฮิฮิ โออี อี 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 โอ อี อ้าย ไม่นะ มันได้ประตูแล้ว เอ้ย มันได้แต้มแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ย เป้ง เฮ้ย ต้องไม่โดน อ้า นี่เนี่ย มันแหลกๆ มันแหลกๆ นี่เนี่ย อ้าว แหลกๆ อ้าว ได้ประตูเฉย นี่ คนนี้มาแล้ว ใครวะเนี่ย นี่เนี่ย นี่ นี่ เฮ้ย ตบไม่โดน เฮ้ย ทำไมมันแหลกๆ ค้างๆ วะ นี่เนี่ย นี่ ฮิ ฮิ ตบมัน ตบ ตบ นี่เนี่ย อ้าว ได้คะแนน เอ้ย ไม่ได้คะแนน จ้า ไอ้โน่ ไม่หอดสปอต เจอเราแน่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอาเพื่อน เอาสิ เออ เป้งเลย เป้ง เอ้า ทำไมมันไม่ตบอ่ะ เออ ตบแล้ว เฮ้ย มันค้างอ่ะเพื่อน นี่เนี่ย เฮ้ย นี่เนี่ย อ้าว ทำไมมันได้ฟรีๆ ไม่ได้ เราเตะออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เจอแน่ นี่เนี่ย นี่พลังสกิบิดี้อกหักหลักซิกมา ปาดน้ำตาจับปูมันเคย นกคมนี้บินอย่างเดียวดายไก่เป็นไก่ ตุงตุงตุงฟะฮูนะกาโบกาโบชิโน แกตายเนี่ย นี่เนี่ย เพลงเลย โอเค ไม่ฟังแล้ว เพลง เพลง เพลงเลย เพลง เย้ ได้ประตูแล้ว มูฮีฮา มูฮีฮีฮีฮา ฮีฮีฮา ฮีฮีฮีฮา มูอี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 ฮา สกิบิดี้อกหักให้มันตีให้ได้ เป้ง เป้งเลย เย้ ได้ประตูแล้ว เอ้ย ได้แต้มแล้ว เอ้ย ชอบพูดผิด นี่นี่ ตามได้มันทันแล้ว เฮ้ย มาก่อน จ้า นี่เนี่ย เฮ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ เฮ้ย เกือบ เย้ เย้ ได้แต้มแล้ว มูฮีฮาฮ่าฮ่า ไปเลยเพื่อน ไปเลย สกิบิดี้อกหักหลักซิกมา ปาดน้ำตา เป้ง ไม่โดน เย้ เราชนะ เย้ เย้ เราชนะแล้วทุกคน โนฮีฮาฮ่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 า เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เราชนะ โอ้ย ต่อไปจะต่อสู้กับใครนะ จะได้คู่ต่อสู้กับใคร เฮ้ย คนอื่นที่เราเล่นด้วยนี่หว่า เราแพ้แน่ เพราะเขาโหดมาก เฮ้ย สกิบิดี้อกหักหลักซิกมา ปาดน้ำตาจับปูมันเคย นกคงดีบินอย่างเดียวดาย ไก่เป็นไก่ หมูฮีฮ่าฮ่า เฮ้ย อะไรวะ ทำไมมันตบไม่ได้ กดไม่ได้ สกิบิดี้อกหักหลักซิกมา ปาดน้ำตา ตะละละตะละละบุมบอมบินิคุซินิ บอมบอมบินิคุซินิไอ้ยทำไมมันตบไม่ได้ว่ามันนานแล้วไม่เหรอ โน แล้วแพ้คนเก่งคนนี้เนี่ย นี่เนี่ยเฮ้ยทำไมตบไม่ได้ เฮ้ย นี่ไงบอมบอมบินี่กุซินี่อ้าวทำไมมัน เฮ้ยเพิ่คนนี้นี่ โน มันเข้าแน่นอนเฮ้ย เว้เว้เว้ นี่เนี่ย เอ้าทำไมมันค้างวะ เฮ้ยทำไมมันค้าง เฮ้ย Skibidi อกหักหลักซิกมา ผมมันเป็นอะไรเอ้ย มันเอา บอมบอมบินี่เอ้ยทำไมมันตบไม่โดน เฮ้ยไอ้ลูกบันนี่ โน ไม่หอสปอร์ต เป้ง เฮ้ยได้ประตูเอ้ย ได้ประตูเอ้ย ถูกละ มันเขียนไว้ได้ประตูเอ้ย ถูกละ อ้าวไม่ทำไมเพื่อน อ้าวเพื่อน เบง เป้งหนึ่ง เป้ง เป้งหนึ่ง เข้าไปแล้ว Skibidi อกหักหลักซิกมา ปาดน้ำตาจับปูมันหนึ่งไข่นกคุมเฮ้ยทำไมมันไม่ไปเฮ้ยอะไรไปเนี่ย เอาเอา เฮ้ยเดี๋ยวเอาวัดเดี๋ยวให้ นี่เนี่ย นี่ไปหนึ่งอ้าว1-1แล้วเหรอ นี่มันบั๊กหรือเปล่า Skibidi โอ้ยทำไมมันไม่ไปเฮ้ย อ้าวเพื่อน Skibidi อกหักหลักซิกมา บอดตั้งแต่ เฮ้ยทำไมมันเฮ้ย โนมาสปอร์ต Skibidi อกหักหลักซิกมาปาดน้ำตาจับปูมันไข่นกเครื่องดีบินอย่างเดียวได้ไกลเพียงไกล Skibidi Skibidi ผมเขียนหรือเปล่าผมว่าผมแพ้คนนี้นะเพราะเขาเก่งที่สุดในโลก อ้าว นี่ตีนี่ไหนไปเอ้าทำไมมันตีวะวะ บอมบอมบินี่กุซินี่ นี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย บอมบอมบินี่กุซินี่ เฮ้ย โน ไม่หอฟาปอด โน ผมแพ้ แวะ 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 เอางี้เนี่ยครับทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ เอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน บายบาย บายบายนะครับ เอ้ย บายบายนะครับทุกคน บายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บายบาย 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 มุฮีฮา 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 เอ้ย รับมานี่ก่อน เอ้ย ทำไมมันค้าง แต่ก็ช่างมันเถอะ บายบายนะครับทุกคน